ปัญหามันจะแก้ไขได้เราต้องรู้ความต้องการของเขา บางครั้งเราอาจจะมองว่า บางประเด็นเราคิดว่าน่าจะดีกับเขา แต่มันไม่ตรงตามความต้องการ สิ่งแรกที่เราควรเริ่มต้นก็คือย้อนกลับไปถามเขาก่อนว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไร ชื่อวณิชาณรงค์ชัยค่ะ สังกัดกลุ่มวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะ สาขาวิชาสังคมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์มหาลัยขอนแก่นค่ะ รับผิดชอบสอนในวิชาหลักการวิเคราะห์ชุมชน ร่วมกับวิชาวางแผนและฝึกอบรม ซึ่งใน2รายวิชานี้ค่ะ จะเป็นการพานักศึกษาป.ตรีไปศึกษาเรียนรู้ปัญหาความต้องการชุมชน ไปทำเครื่องมือวิเคราะห์ชุมชน แล้วก็ท้ายจากนั้นจะมีการทำโครงการบริการวิชาการให้กับชุมชนในแต่ละรุ่นแต่ละปีก็จะมีการจัดโครงการบริการวิชาการให้ชุมชนประมาณ 6-8 โครงการ ก็คือตามจำนวนนักศึกษาที่เราแบ่งนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็จะได้รับผิดชอบในการจัดโครงการไป ว่าตัวเองไปสอบถามความต้องการเขา เขาอยากให้จัดอะไร แล้วนักศึกษาก็จะเป็นคน organize เป็นคนในการจัดรูปแบบ แบ่งหน้าที่การ ใครเป็นพิธีกร ใครดูแลสวัสดิการ ใครจะทำหน้าที่เชิญวิทยากร สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราได้มีประสบการณ์ร่วมกับเขาไปด้วย คราวนี้ในตัวที่เราทำกันมาก็คืออย่างที่บอกว่าปีละ6-8 เรื่อง มันก็ทำให้เราเริ่มมีประสบการณ์ในการทำโครงการบริการวิชาการมากขึ้น มองเห็นมุมมองปัญหาในแต่ละประเด็นได้เยอะขึ้นกระจายขึ้นค่ะสำหรับพื้นที่กระนวนนะคะ คือถ้าสมมติแบบพูดให้คนทั่วไปฟังอาจจะไม่มีใครนึกถึงอำเภอนี้ถ้าต้องไปทำงาน อำเภอกระนวนเป็นพื้นที่ทางชายแดน ในส่วนของโครงการบริการวิชาการหลักๆของคณะเราหรือของมหาลัยเองอาจจะไปแบบบ้านแฮดใกล้ๆโนนศิลา เขื่อนอุบลรัตน์หรือหนองเรืออันนี้คือรัศมี ที่บริการวิชาการของมหาลัยขอนแก่นไปส่วนใหญ่ เราเลยมองว่าเราควรเปิดพื้นที่ใหม่ เป็นพื้นที่ที่ยังคงมีความต้องการหรือต้องการให้เราเข้าไปช่วยเหลือ เราก็เลยมองถึงกระนวน
ตัวอำเภอกระนวนเนี่ยครับจะมีลักษณะเขาเรียกว่าความเป็นหัวเมืองครับถ้าเปรียบไปกระนวนก็เหมือนกับเป็น center ให้กับเมืองถึง 8 อำเภอครับงั้นผมคิดว่ากระนวนเองในบริบทเองเนี่ยผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจหลายเรื่องครับโดยเฉพาะในความเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ
แล้วก็เป็นถึงจุดใจกลางชายแดนนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีความเสี่ยงด้านต่างๆ ทั้งเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการพัฒนาที่ยังไม่ครอบคลุม หรือแผนพัฒนาเองก็ไม่มีกระนวนใน ในแผนของจังหวัดขอนแก่น จุดเริ่มต้นคือเราเลือกศึกษากลุ่มเฉพาะก่อน ก็คือเราไม่สามารถกวาดได้ทุกกลุ่มถูกไหมคะ เราศึกษากลุ่มเฉพาะก่อนคือกลุ่มเกษตรกร ซึ่งเรามองว่าเขามีทักษะความรู้แต่เขาขาดการส่งเสริม เพราะงั้นเราเลยมองว่าเราจะทำอย่างไรให้เกษตรกรเกิดการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นต่อสู้กับ อำเภออื่นได้อย่างซำสูงมีผักปลอดภัยเข้าเซ็นทรัลอุบลรัตน์มีท่ากระเสริมที่สามารถผลิตผลผลิตทางการเกษตรอินทรีย์ได้
จริงๆแล้วนะครับทาง มหาลัยนขอนแก่นนะครับทางนักศึกษาหรือว่าหน่วยงานเกี่ยวกับสถานศึกษาเพิ่นก็ให้ความสนใจในการทำเกษตรแบบนี้ นะครับเพิ่นก็เห็นว่ามันสามารถที่ตอบโจทย์ได้ว่าการผลิตแบบนี้นะครับมันเฮ็ดให้เฮานั้นยั่งยืน
ได้มีโอกาสนะคะทำ SWOT analysis ในวันที่อำเภอกระนวนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะว่ามีการวิเคราะห์นะคะจุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็ผลกระทบแล้วก็โอกาสความได้เปรียบต่างๆในพื้นที่เพื่อที่จะให้แต่ละกลุ่มนะคะได้มาวิเคราะห์กันเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาในอนาคต
การพัฒนา ในระยะต่อไปนี้เนี่ยครับจะเป็นการพัฒนาที่ทุกคนจะต้องเป็นเอเจนซี่หรือว่าเป็น agent คือต้องมีบทบาทร่วมนะครับในการเข้ามาช่วยกันพัฒนาครับเรามีนักพัฒนาเยอะที่เน้นที่การเสนอแผนแล้วก็รอคอยการสนับสนุนครับซึ่งบางทีมันอาจจะถึงยุคสมัยใหม่ที่เราแต่ละคนเนี่ยเริ่มทำในสิ่งที่เราทำได้นะครับ
ณจุดนี้มันทำให้เกิดการรวมตัวของเกษตรกร เกิดแรงบันดาลใจ เกิดการผลักดันว่า เอ้าฉันจะเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว พอทุก คนเห็นประชาชนในกระนวนเห็นก็มองว่ามันจะเริ่มมองเห็นทางสว่างสู่การพัฒนาแล้ว กลุ่มเกษตรกรเองเขาก็จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจตัวเอง ไปขอทุนจากไซปาร์คไปขอทุนจากสวก มาสนับสนุน ซึ่งเริ่มมองว่ากลุ่มเกษตรกรเริ่มก้าวเดินด้วยตัวเองแล้ว กลุ่มอื่นๆก็เลยอยากมีบทบาทหรืออยากมี ขอความช่วยเหลือมาบ้างว่าเราอยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองด้วยเช่นกัน
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับหนึ่งละสิ่งที่เราบ่รู้เราก็ได้รู้นะครับบางอย่างที่มันขาดไป สองนะครับหลักการวิชาการเราอาจจะบ่ได้เรียนมาโดยตรงนะครับแต่ว่าเพิ่นมาเสริมนิดเสริมหน่อยมันเป็นเฮ็ดให้เราแข็งแกร่งแล้วก็ต่อยอดได้เป็นสามารถเป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เลี้ยงชีวิตมีฐานะดีขึ้นได้ครับ
กระนวนโมเดลนะคะคือ แนวทางในการพัฒนากระนวนให้เป็นศูนย์กลางค่ะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ว่ากระนวนจะเป็นหนึ่งไม่ทิ้งใคร เป็นหนึ่งไม่เหมือนใคร เป็นหนึ่งไม่เป็นรองใคร ภายใต้การบูรณาการความร่วมมือของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ซึ่งทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน และภาคีเครือข่ายต่างๆ เหล่านี้ จะนำมาซึ่งการพัฒนาในพื้นที่ นำไปสู่รูปแบบการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ